เดี๋ยวจะได้กินข้าวกับจีดินทรายได้ดิ <laughs> ตักดินใส่ดำซะก่อนพี่น้อง จังสิกินข้าวกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สมบัติ ดั้มซิ่งนะครับมื้อนี้พี่น้อง พาพี่พาน้องมาเบิ่งทีมงานเสียบอยซาวนะครับ อยู่ทางบ้านเชือกนะครับทางบ้านเชือก ตำบลเดิดอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับ มื้อนี้เป็นงานเหมานะครับพี่น้อง มีรถดำแลนน้ำกัน4 คันนะครับ อยู่กับ PC 138 US นะครับ บ้านเฮาบ่ใครได้เห็นนะครับสำหรับเจ้า PC ตัวนี้พี่น้อง เป็นเกาญี่ปุ่นครับ ผู้บ่าวเอโซนะครับ168แรงมาครับ GH 700นะครับนี่ตัวนี้ ตามมาด้วยเจ้าแม็กท็อก นี่210แรงมานะครับ FRR CHK1 TCS เป็นรถบริษัทนะครับ หรือว่ารถห่างพี่น้องนี่เป็นของบอยซาวเองนะครับ PC 2 PC 138 US นะครับ เครื่องยนต์นี่4สูบพี่น้อง Direct Injection Turbo นะครับ138แรงมาพี่น้องนี่ตัวนี้ น้ำหนักอยู่ที่13 ตันครึ่งนะครับ ใบแท็กอยู่ประมาณ50 เซนพี่น้อง ใส่ลูเลอร์7 ลูกนะครับ ใส่ลูเลอร์รองรับโซ่นี่1โตพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ รองรับการกระดกได้ดีนะครับเพราะว่าเป็นช่วงล่างที่ยาวพี่น้อง เรื่อง รถกระดกนี่บ่มีปัญหานะครับถามเสี่ยบอยว่า บ่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ว่าซั่นเรื่องกระดกนี่ จัดเต็มอุ้มก็ได้นะครับ 0.6 ครับปุ้งจีเพิ่น เอา ไปแล้วครับ อย่าอีตันพี่น้องเพิ่นนี่ เอาผู้โซ่ครับ240แรงมาตัวนี้ หัวปลาดุกพี่น้อง ของผู้เบา ปุ้ยทางบ้านน้องฟ้าเนาะครับ กุละทั้ง ตำบลโพธิ์ทองเฮาพี่น้อง เมื่อนี้มาแลนร่วมกับทีมงานบอยซาวด์เนาะครับกับผู้บ่าวเอโซ 6M60 นะครับ เป็นเครื่องเขามันเร็วพี่น้องตัวนี้ แม่จัดเต็มอุ้มเลยพี่น้อง งานเหมานะครับเมื่อนี้1 ไร่ 100,000นะครับ สูงประมาณ60 เซน นะครับ เหมากันไปในราคา100,000 บาทนะครับ เป็นรุ่นตูดสั้นพี่น้องหรือว่ารุ่น ตูดรุ่นหมอหุงเขานะครับสำหรับเจ้า PC 138 US นะครับ ใส่ไป 6,000 ชั่วโมงแล้วพี่น้อง ถือว่า เร็วพอสมควรนะครับ ฟืดฟาดฟืดฟาดนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องวันนี้เป็นคือฝนที่ตกนะครับ โอ้ อ้าวไปผู้เบา ลำนี้บ่มีปัญหาครับ240แรงมา เดี๋ยวใส่ดินไว้ก่อนนะครับ ใส่ดินแล้วเพิ่นก็สิจอดกินข้าวซะก่อนพี่น้องพักเที่ยง ตัวนี้ปกติมีกล้องหลังพร้อมเด้พี่น้อง แต่ว่า เพิ่น ถอดออกนะครับกล้องหลัง อ่ะ น่าจะ กินข้าวซะก่อนเนาะครับ พักจะข้าวพี่น้อง เดี๋ยวจังลุยกันต่อเนาะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหม่องเพิ่นเอาดินไปเทพี่น้อง ตัวนี้เป็น เอว หรือว่า ตัวนี้150นะครับ เป็นมารีแมทเป็น210นะครับ เอว150หรือว่าคิงออฟทัดล่ะพี่น้อง FRR แต่งได้สวยทีเดียวพี่น้อง กระบะร่อนคู่นะครับ จัดเต็มกล่องเลยพี่น้องเอาเต็มอุ้มเลยเอา บ่ค่อยได้เห็นพี่น้องสำหรับเจ้าพี่ซี่ตัวนี้แถวบ้านเฮานี่ผมว่า ตามที่ผมไปไปมาๆนี่ครับ เพิ่งเห็นเป็นขั้นแรกเนาะครับผมก็ได้138แรงม้าครับ4สูบ Direct Injection Turbo โอ้ ดินแข็งแห้งพี่น้อง ดังกกกเลย จัดเต็มกล้องนะครับ งานเหมาพี่น้อง เดี๋ยวพักกันสักครู่นะครับ เดี๋ยวพอจะกินข้าวเที่ยงสักก่อนสำหรับทีมงานรถดำเฮา นะครับ <laughs> โอ้วันเสียวอีกอ่ะก็สิ จัดหนักแท้วะ เดี๋ยวกินข้าวก่อนพี่น้อง เสีย เพราะว่าเอสโซไปพุ่นอาดลาดเลย <laughs> เดี๋ยวกินข้าวพักเที่ยงเนาะครับ เดี๋ยวจังลุยกันต่อครับ เดี๋ยว ทีมงานเราพักกินข้าวเที่ยงซะก่อนพี่น้องนะครับ วันนี้ก็อยู่กับทีมงาน เสียบอยเศร้าพี่น้อง นะครับ อยู่ทางบ้านเชือกนะครับ ตำบลเดิดนะครับอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้อง หากพี่น้องผู้ใดสนใจสิใช้บริการเสียบอยเศร้า หรือว่าบอยซาวรถแห่นะครับ รถแห่บอยซาวพี่น้องนี่เครื่องปั่นไฟ ยโสธร นะครับ บ้านไม้ชุมพรพี่น้องโทรไปหาเสียบอยได้เลยพี่น้อง เบอร์โทรศัพท์เพิ่น087นะครับ2283060นะครับ สนใจก็ โทรเข้าไปเว้าไปคุยกับ เสียบอยเบิ้งพี่น้อง อยากได้รถไปขุดสาหรือว่า ถมทีถมทาง ถมสาหรือว่าถมถนนหนทางหรือว่าแล่นงานเที่ยวตามหมู่บ้าน โทรไปคุยไปปรึกษาเพิ่นเบิ้งพี่น้อง นะครับนี่แหละครับเบอร์โทรเพิ่นครับ087นะครับ2283060โทรไปเลยพี่น้อง นะครับเมื่อนี้ก็อยู่กับทีมงานเพิ่นนะครับเป็นงานเหมาเมื่อนี้ ถมที่หนึ่งไร่นะครับติดถนนดำนะครับ เส้น จากบ้านคำแดงไปยโสเฮานี่แหละพี่น้อง เพิ่นเหมากัน100,000 บาทนะครับ ความสูงกับประมาณ60 เซนนะครับ1 ไร่ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวกินข้าวก็จะข้าวก่อนพี่น้อง เดี๋ยวจัง ลุยกันต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่พ่อน้องไปเบิ้งหม่องเพิ่นเอาดินไปเทเบิ้ง ผมก็ลบเข้ามา ชมภายในของเจ้าฟูโซ ของผู้บ่าวอุ้ยนะครับนี่ งามบ่ครับภายในนะครับนี่พวงมาลัย6M60 หัวตัวนี้เป็นหัว ปลาดุกหรือว่าหัว โซ่กุล นะครับ สวยพี่น้อง นี่ภายในเรา แจ่มเลยครับ เอา เนี่ยตักใส่เจ้าเอสโซ เจ้า ซูโม่หัวลิงนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเพิ่นก็กินข้าวกินน้ำกันนะครับ แป๊บหนึ่งพี่น้อง กินข้าวแล้วพี่น้องเริ่มบรรเลงกันแล้วครับ เริ่มทยอยไปแล้ว เดี๋ยว ไปเบิ่งหม่องเทกันพี่น้อง ยิ้มแล้วบ่บัดนี้ลุยกันต่อบ่บัด ตอนนี้เป็น 6VG นะครับ เป็นฝาแดง185แรงม้า เทเลอร์เพิ่นนี่ โอ้บึงสามเพียนะครับ นี่ บักยางงามเลยพี่น้อง รถดำเพิ่นมาเทเนาะครับทางพี่ละพี่น้อง โอ้ กรมทรัพยากรน้ำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ โอ้จำพี่น้อง โอ้ผู้บ่าวโอกี้แล้วครับ ผู้บ่าว เอสโซนะครับพ่อแม่นโอกี้พี่น้องโอ้ นี่แหละครับ ทำเลเพิ่นเอาดินมาเทเนาะครับ สวยเลยพี่น้องวิวธรรมชาติ นี่ สุดยอดครับสุดยอด เมื่อนี้พาพี่พน้องมาชมนะครับ ธรรมชาติ ที่สวยงามสดชื่นพี่น้องเป็นบึงสามเพียเนาะครับ สามเพีย บึงสามเพียพี่น้องโอ้ ผมก็ได้ เว้ากับบ่คล่องดอกพี่น้องเอ้ย คันเว้าภาษาไทยแน่ก็อยากตกเล่าวบ้านเฮานี่ล่ะ สวยงามครับพี่น้อง ธรรมชาตินะครับฟังทางนี้สิเป็นป่านะครับฟังทางนี้ เฮาก็สิเป็นบึงธรรมชาติ ที่สวยงามนะครับโอ้ อะ ทีมงานเสียบอยเศร้าแล้วครับวันนี้ วาวิโซ แจ่มเลย ธรรมชาติพี่น้อง บึงสามเพีย เนื้อที่ประมาณ1,000 ไร่เนาะครับ1,000 กว่าไร่ นะครับ พันกว่าไร่นะครับ มีสวนหย่อม มองออกกำลังกายพร้อมด้วยพี่น้องนี่ นะครับ ศูนย์ออกกำลังกายของเยาวชน เพิ่นเฮ็ดไว้ให้พร้อมเรียบร้อยพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงผู้ใดอยากมาพักผ่อนนะครับ บ้านนี้ยังก่อ บ้านสามเพีย อยู่ ตำบลเดิดเนาะ ตำบลดูทุ่งอีกนี่เอ้า ตำบลดูทุ่งตำบลดูทุ่งเนาะครับ อำเภอเมืองคือกันบ่ อำเภอเมืองยโสธรเนาะครับ โอ้ผมก็บ่ใครได้มาพี่น้องบ่ใครหูจักเท่าใด นะครับ ถาม โชเฟอร์ผู้เพิ่นเจียดดินอยู่นี่ นะครับ เพิ่นก็ว่า ตำบลดูทุ่งนะครับผมว่ามันตำบลเดือด โอ้สวยครับสวย เมื่อนี้มีโอกาสได้มาทางพี่น้อง อยู่กับทีมงานเสียบอยเศร้านะครับรถแห่บอยเศร้าเมื่อนี้ รับเหมาถมทีถมดิน สนใจก็โทรไปติดต่อไปเว้าไปจาเพิ่นเอาครับเบอร์โทรผมก็ลงไว้ในคลิปให้แล้วนะครับ เดี๋ยวรอรถดำจักหน้อยพี่น้องแล่นไกลเติบอยู่นะครับ จาก หมองขุดมา เอา เสียงหอนมาแต่ไกลพี่น้อง เจ้าฟูโซ 6M60 นะครับ240แรงมา
มารอหยังจะได้มาทางนี้
ท่ามกลางบรรยากาศสวยๆพี่น้อง บึงสามเพลีย ฟังทางนี้ก็เป็นวัดป่าเนาะครับ เสียงไก่แจ้ไก่ป่าขันแซวแซวอยู่พี่น้อง <laughs>
มันน่าสิตรงไปเลย จะบ่ได้ผ่านหมู่บ้าน มันบ่ฮู้สงสัยบ่มีผู้บอก
เอา FRR 210นะครับ Isuzu L ตัวนี้ใส่เครื่องยนต์150แรงม้านะครับ
พูนบ่ฮู้ บ่ไปบ่งใดท้าย
CHE1 นะครับ เครื่องยนต์ของเพิ่นตัวนี้ กระบะสามล้อน กระบะร่อนนะครับ แต่งได้สวยพี่น้อง นั่นล่ะแจกตัวแจกตัว <laughs> ลืมตัว
ความที่ของ
<laughs> ลืมแจกตัว <laughs> ครับผมสมบัติ ดั้มซิ่งครับ
แม่นเนาะ ใกล้
เจ้าคุณปูครับ คูโบต้านะครับตัวนี้ L3408 เอา เป็นผู้มาลมกองดินอยู่นี่เนาะครับ รถนี่ใส่มาโดนแล้วพี่น้อง สำหรับรุ่นนี้เนาะครับ โอ้ เสียแต่บ่มีหางเนาะครับ อ่ะผู้บ่าวเอสโซมาแล้ว GH 700นะครับ168แรงมา โอ้ มาอย่างโหดๆเลย เอาเดี๋ยวสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ลากันสำนี้ลาพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจังกลับมาพบมาพ้อกับทีมงาน รถแห่บอยซาวไหมนะครับพี่น้อง มื้อนี้คลิปนี้ก็ เอามาฝากพี่ฝากน้องซ้ำนี้ซะก่อนพี่น้องถืออกถือใจก็ กดติดตามกด subscribe ให้กำลังใจทีมงานของเฮานำในเด้อพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าจังกลับมาพ้อกันไหมครับ สำหรับคลิปนี้ลาซ้ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ เอาบู <laughs>